สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าน้องหมูเด้งนะคะ เกิดวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เกิดมาน้องก็สะดิ้งแบบนี้เลยนะคะ สะดิดสะดิ้งแล้วเขาก็มีการเปิดให้โหวตนะคะ ชื่อน้องหมูเด้ง หมูแดงหรือว่าหมูสับ สุดท้ายก็ได้โหวตเป็นน้องหมูเด้งนะคะ เพราะว่าน้องเด้งดีมากเลยนะคะ และคนที่โหวตชนะก็ยังได้ของรางวัลเป็นกางเกงกะปิปลาร้า และก็ของชำร่วยอีกมากมายนะคะ ใครอยากเห็นความน่ารักของน้องก็ไปดูได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว แต่ว่าต้องให้เวลาน้องนอนนะคะ เพราะว่าเวลาน้องนอนหลับจะนอนเยอะมาก แล้วก็กินนม เพราะว่าน้องเป็นน้องฮิปโปน้อยที่เพิ่งเกิดนะคะ ฮิปโปแคระตัวน้อยๆ เขาต้องการพักผ่อน กินนมแล้วก็นอนเยอะๆนะคะ แล้วเขาจะตื่นมาสะดิ้งตอนที่แม่เขากินอาหาร แล้วน้องก็จะโชว์ความน่ารักน่าชังนะคะ เพราะตอนนี้น้องยังทานอาหารไม่ได้ต้องทานนมแม่ แม่ก็เลยต้องกินอาหารเยอะๆไว้นะคะ แม่โจน่าก็จะกินอาหารแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วย ส่วนน้องหมูเด้งก็จะเดินเล่นเล่นกับคนดูแลนะคะ แล้วก็นอนหลับอยู่ข้างๆคุณแม่นะคะ ก็จะเห็นความน่ารักของน้องหมูเด้งนะคะ นอนหลับก็ยังน่ารักนะคะ ตัวอะไรอ้วนๆกลมๆไม่มีคอ มันน่ารักจริงๆเลยดูสิคะ สีแก้มของน้องหมูเด้งก็สีชมพูน่ารักมากเลย แล้วน้องหมูเด้งก็มีความตาแป๋วแหวว แล้วก็ขาเหมือนกีบหมู แล้วก็คอสั้นๆแบบนี้นะคะ น้องหมูเด้งนี่ช่างน่ารักจริงๆเลย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมใครที่ได้ดูหมูเด้งแล้วก็จะโดนหมูเด้งตกทุกคนนะคะ ตอนนี้หมูเด้งดังไกลไปทั่วโลกเลยค่ะ ทั่วโลกเขาก็จะรู้จักน้องหมูเด้งนะคะ เพราะว่าหมูเด้งมีความน่ารักมาก สะดิดสะดิ้งมากเลย สวัสดีค่ะ